สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้เสียงแหบไปหมดแล้วนะทุกคน ไปเข้าเกมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนพาเชอรี่ไปเรียนค่ะ วันนี้เราจะพาเชอรี่ไปเรียนกับจีนนะคะ จีนกับเชอรี่ไปเรียนกัน เดี๋ยวแต่งตัวให้เขาก่อนนะ เข้ามาแล้ว มาบ้านสุดซอยเหมือนเดิมค่ะ ว้าว เชอรี่ ไปเอากระเป๋าก่อนสิ เดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่ไปส่งกันค่ะ ไปกันเลย ทุกคนเราถึงโรงเรียนกันแล้วนะ เดี๋ยวเชอรี่จะพาทุกคนเข้าห้องเรียนของเชอรี่นะคะ กับจีน พวกเราเรียนห้องเดียวกันนะทุกคน ไป ไปกันต่อ ถึงแล้วเข้ากัน มาแล้วครับ อืม เอาล่ะนักเรียน นักเรียนฟังคุณครูนะ อ่า ครูขอถามหน่อย หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ใครได้บ้าง ยกมือขึ้น อืม หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่หรอ อืม อ่า ใครทำได้ ยกมือขึ้นสิ พรมครับ อ่ะได้เท่าไหร่ครับ ได้สองครับ ถูกต้องแล้วจ้า ถูกถูก แล้วเชอรี่ล่ะจ๊ะ เอ่อ สามบวกสามได้เท่าไหร่ หกค่ะ เก่งมาก อ่ะแล้วดำล่ะจ๊ะ สี่บวกห้าได้เท่าไหร่ เก้าครับ อืมเก่ง แล้วลุงอ่ะ เอ่อ อืม เก้าบวกหนึ่งเท่าไหร่ ได้สิบค่ะ เก่งมาก โอเคเขียว ได้ สิบสิบบวกสิบได้เท่าไหร่ ยี่สิบครับ เก่งมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนนะ เอาละฟังครูนะ ใครไม่ฟังครูครูจะดุแล้วนะ โอเคไหม เออโอเคค่ะ โอเคครับ โอเคค่ะ ฟังคุณครูนะ นี่ต้องสอบให้ได้นะ จะถึงวันสอบแล้วก็จะปิดเทอมแล้วด้วย โอเคค่ะ สอบให้ได้นะ โอเค ถ้าสอบได้ วันนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ต้องสอบแล้ว โอเคไหม โอเคค่ะ พรุ่งนี้ไปเตรียมหนังสือสอบมานะ โอเคค่ะ หมดเวลาของการเรียนแล้วเก็บหนังสือ อืม เก็บหนังสือ แล้วเก็บไม่ได้อ่ะ จีนไปกัน โอเคครับ แต่พี่ไปก่อนนะ โอเค เข้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวจีนก็ตามหลังมาเองแหละ มาแล้วครับ โอเคปะ เดี๋ยวพี่ขอไปเลือกอาหารก่อนนะ พี่ฝากถือหน่อยนะ โอเคครับ ถือถือ วันนี้อาหารอะไรนะ ว้าว ขออันนี้อย่างเดียวแล้วกัน กินกันเลย ว้าว ไม่ต้องเก็บหรอกนะ เดี๋ยว เราไปอ่านหนังสือไปสอบกัน อ้าว เข้าเรียนกันเถอะ ทุกคนเลิกเรียนแล้ว เราเข้าบ้านกัน เข้าไปชั้นสองเลย ต้องไปซ้อมเต้นอีก แล้วก็ไปสอบอีก ขึ้นมาแล้ว โอ้ทำไมห้องรกกว่าปกตินะเนี่ย ไม่รู้แหละ เปิดเพลงไหนดีกว่า เอาหนังสือวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ มาซ้อมเต้นก่อน แล้วค่อยไปสอบ เพราะว่าสอบอะเรามันมีแค่หน้าเดียวเอง เสร็จแล้วทุกคน เราเล่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ขอไปอ่านหนังสือสอบก่อนนะ ถ้าจะอ่านด้วยก็ขึ้นไปห้องพี่นะ โอเคไหม โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ไม่ต้องอาบดอกน้ำอ่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ ครับ ไป ไปกันเถอะทุกคน
เขาต้องมีการหักหลบกระทันหันและพุ่งชนเข้าเกาะกลางถนนทะลุไปอีกฝั่งเนี่ยค่ะเกยอยู่บนเกาะกลางแบบนี้เลยนะคะ เสียหายเยอะมากๆ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณตัวทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้ากมที่ หกสิบ นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะ ช่วงบางนาตราดอ่อนนุชมุ่งหน้าบางปะอิน คือขาออกจากกรุงเทพมหานคร มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ ซึ่งในรายงานเนี่ยไม่ได้แจ้งว่าเป็นรถคันไหนที่ คนเจ็บเนี่ยเป็นรถที่อยู่คันไหน แต่ว่ามีคนเจ็บส่งผลให้การจราจรติดขัดหนักมากเลยติดขัดมาด้วย
ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ปะ
ทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าขาออกเขาต้องเคลียร์ถนน
เดี๋ยวพี่อ่ะขอ เอ้าลืมเอาหนังสือสอบขึ้นมา
แล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรดูในโน้ตบุ๊กก็ได้
จนกระทั่งช่วงค่ำของวันเกิดเหตุคือค่ำเมื่อวานเนี้ยค่อยสามารถเคลื่อนย้ายรถทั้งหมดออกได้ แล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติค่ะ
อันนี้ของพี่นะ อันนี้ของ หนูอ่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำซ้อนกันมันเป็นเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงไปชนกับกระบะจนเกิดไฟลุกไหม้ทีนี้พลเมืองดีเข้าไปช่วยกันแต่พลเมืองดีเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม
อืม
ช่วยกันไปช่วยกันมาด่าทอกันสุดท้ายกลายเป็นชกต่อยกัน
เอ้า
ท่ามกลางรถที่ชนกันและไฟไหม้อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เหตุการณ์ชกต่อยกันมันเกิดขึ้นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นตอนตีห้าที่ผ่านมาของวันนี้ครับ
ค่ะ
ตำรวจสภ.พนัสนิคมรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถพ่วงไปชนกับกระบะ
เสร็จแล้ว เก็บกันเถอะ
นี่คุณผู้ชมก็เกิดไฟลุกไหม้แต่สิ่งที่มันลุกไหม้คือไฟในใจของคนที่กำลังชกต่อยกันอยู่นี่แหละนะฮะคือระหว่างที่ตำรวจกับกู้ภัยไปช่วยอ่ะมีกลุ่มพลเมืองดีเป็นวัยรุ่น
วันนี้ขอพอเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่ออีพีที่สองในคลิปหน้า
เอาเลยมาชกต่อยกันด่าทอกัน
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เกิดชกต่อยตรงนี้แต่ไฟก็ไหม้อยู่
บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกด
จุดระหว่างฝั่งนี้กู้ภัยมา
กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
มาช่วย ตรงนี้ก่อน
และอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย บุยบุย
เหตุเนี่ยมันมี